ครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้าน เดี๋ยววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะ ชาร์จจากสายฉุกเฉินครับ กับไฟบ้านนะไม่ใช่ wall box บ้านนี้บ้านเราเป็นมิเตอร์ใหม่ 5/100 นะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะเริ่มชาร์จตอน 4 ทุ่ม เราจะดูว่า ทั้งคืนถึงเช้าพรุ่งนี้เอามาสัก6 โมง 7 โมงเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ นี่นะครับ นี่เรามาถ่ายมิเตอร์ไฟ ก่อนที่จะเริ่มชาร์จดูว่าพรุ่งนี้เช้าจะใช้ไปกี่หน่วย นี่เป็นมิเตอร์ใหม่ของผม เท่าไหร่เนี่ย 5/100 แอมป์นะครับ230 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ ครับ และวันนี้ ผมจะพามาเปิดกล่องสุ่มกล่องสุ่ม กล่อง สั่งสินค้าจากญี่ปุ่น นะดูว่าจะมาเจออะไร
สั่งไปเมื่อวันที่30เดือนมิถุนาใช่ไหมเดี๋ยววะ แล้วก็เพิ่งได้วันนี้ ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ชวหนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่องมาสามกล่องเลย เรามาเปิดกล่องแรกกันได้อะไรเอ่ย ชวบ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มิสโน่ วิชบีออน ดึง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  ดึงดึงดึง คู่นี้ครับ ไม่รู้เป็นรุ่นอะไรวะ มาดูนะ รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับรู้ว่าเป็นมิซูโน่ เป็น training นะครับเป็น training นี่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  ใช่ นี่ล้อ นี่สวยงามตามท้องเรื่องของมิซูโน่นะครับอ่านว่าอะไรเนี่ย เบสบอล ไรท์รีโวเทรนเนอร์ โอเคเดี๋ยวดูคู่ต่อไป
โอเคแล้วคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป คู่ต่อไปอึ๊บอึ๊บ เนี่ย อึ๊บ
ชัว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  ชัวกล่องนี้กล่องสีดำนะครับมา สีดำจ้าอะไรอะไร โบชัว โบชัวจากญี่ปุ่นนะครับเฮ้ยมีกระเป๋าแถมมาด้วยเลยไฮโกรโอ้โห ไฮโกรนะครับ ยี่ห้อดังจากญี่ปุ่นนะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย รองเท้ากันโอ้โห 6,820 เยน ไฮโกร โคตรสวย ดูดิมีแผ่นอะไรครับเนี่ย นี่ดูรองเท้าแบบที่รองช้ำนะครับน่าจะโอ้โหแจ่มว่ะคู่นี้แม่งแจ่มว่ะ โอ้ยสั่งคู่นี้มาเผื่อ สวยครับคู่นี้สวยคู่สวยจริง ไฮโกร นี่ โอ้โห คู่นี้มันชื่อรุ่นอะไรอะ MPU 700W ไม่มีชื่อรุ่นครับ แบรนด์ไฮโก โอเคดูคู่ต่อไปที่3ครับไปดูกล่องที่3อันนี้เราต้องแกะนี้ โอ้ย มันติดหนังไก่มาด้วย ไปเรียกนางก่อน ว้าว คู่นี้ คู่นี้แบรนด์อาดิดาส มาดูกัน กล่องแรกกล่องแรก รักโลกรักโลกเป็นพลาสติกวัช ตัวคุณมีพลาสติกผสมนะครับ ว้าวลายว่ะคู่นี้ลายดิดัส อาดิดาส Japan Trainer AC Baseball คู่นี้ไซส์ 27.5 สีขาวอลามครับผมอลามยังไงวะ เหมาะกับการใช้แข่งใช้ซ้อมครับโอ้โหโลโก้สีทอง พื้นรองรองเท้าเนี่ยสีเขียวจี๊ดเลยสีเขียวแบบเขียวเขียวเรืองแสงมันถอดออกมาไม่ได้ ถอดได้ถอดได้ อ๋อลายลาย โอ้สวยงามครับคู่นี้สวยงาม สีขาวใส่แล้วไม่อยากออกไปไหนเลยกลัวเปื้อน งานดีงานดี ลายรองเท้า งานดีครับงานดี Japan Trainer AC 27.5 ไปดูคู่ต่อไป แค่ ชวบคู่นี้ก็ 27.5 คนละสี คนละสีกับเมื่อกี้พื้นข้างในเป็นสีเขียวเหมือนกันครับผม ข้างในเป็นสีกรมน้ำเงินสีกรมครับสีกรม นะ โอเค เทียบคู่อันนี้เป็นโลโก้สีทองโลโก้สีเทาสีเงิน สวยงามครับผมสวยงาม โอ้โหลายกาดมาก 27.5 สวยครับผมคู่นี้เยี่ยมมาก โอเคเดี๋ยวไว้ถ้าสั่งของเดี๋ยวพามาดูของครับ
เอาละครับ ตอนนี้เวลา4 ทุ่มครับผม ก็เอาสายชาร์จแบตมาเสียบ ตอนนี้สถานะก็ขึ้น power connect แล้วก็กำลังชาร์จ นะครับไป นะครับ ไฟหน้ารถขึ้นปกติดี เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกัน โอเคครับ อันนี้มาดูในรถ ตอนนี้สถานะขึ้นปลั๊กไฟก็คือชาร์จอยู่นะครับผม นี่แบตเปอร์เซ็นต์แบตกำลังขึ้นนะครับ นี่สีไฟแสดงเตือนการชาร์จสีเขียวขึ้นปกติ โอเค นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 58% นะ เวลาประมาณ4 ทุ่ม 13 นาที ดูหน้าจอกัน โอเค บอกว่าชาร์จ finish after 7 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งนับไปตอนนี้4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน 1 2 3 4 5 ตี 5เหรอ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เราสัก6 โมง มาดูว่ามันจะเต็มจริงๆไหมนะ เนาะ เอาละครับ6 โมงเช้าครับสถานะขึ้นแบบนี้ครับผม ไปดูในรถกัน นี่ครับผม6 โมง 12 100% แต่ว่าผมได้ยินเสียงมันเด้งตั้งแต่ตอนตี 5แล้วนะครับ นะมาดูนะ หน้าจอ แบตเตอรี่ state of charge นะครับผมตอนนี้แบตเต็ม เดี๋ยวเราไปดึงสายชาร์จออกกัน ชาร์จ N มัน N แล้ว unlock โอเค ครับวิธีเอาออกนะครับ เขาบอกเซลล์บอกให้ดึงจาก ขั้วปลั๊กไฟออกก่อน นะครับ แล้วค่อยไปดึงที่รถออก ปัก โอเค ก็จะไปดึงที่รถออก ดึงตรงๆ ตึงโอเค เรียบร้อยครับผม นี่มาดูมิเตอร์กัน เมื่อคืนอยู่ที่ 92 116 หน่วย คืนอยู่ที่ 92 หน่วยนะครับ โอเค แต่ว่าเอาละครับ ก็ มิเตอร์ไฟนะครับขึ้นมา เป็น 116 หน่วยนะครับ จากเมื่อวานที่เราให้ดูกันคือ 92 หน่วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว เมื่อคืนนะผมเปิดแอร์อะไรไปด้วยนะ เปิดไฟที่บ้านใช้ไปด้วย มันก็คงรวมๆกัน จริงค่ารถอาจจริงก็อาจจะไม่ได้ถึง 116 หน่วยจริงๆ ถ้าเฉพาะชาร์จรถนะครับ ก็ จะดูจากหน่วยที่ใช้ไปก็ประมาณ 32 หน่วย ต่อคืนหนึ่งเปิดแอร์ไปด้วยชาร์จรถไปด้วย ชาร์จฉุกเฉินที่บ้าน นะครับ เดี๋ยวลองมาดูค่าไฟทีหนึ่งว่าประมาณกี่บาทนะ โอเค